การสมัครสมาชิกระบบ OBEC Content Center มีขั้นตอนดังนี้ 1. เข้าเว็บไซต์ contentcenter.obec.go.th คลิกที่เว็บแอป คลิกที่สมัครสมาชิก ขั้นตอนที่ 2 กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ในส่วนของที่อยู่ ให้กรอกเป็นต้นสังกัดที่ท่านปฏิบัติงาน ในกรณีนี้ให้กรอกเป็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 คลิกยอมรับเงื่อนไขและนโยบายความเป็นส่วนตัว คลิกสมัครสมาชิก ขั้นตอนที่ 3 ยืนยันการลงทะเบียน เปิดอีเมลที่ท่านกรอกเมื่อตอนสมัครสมาชิก ท่านจะพบอีเมลยืนยันการลงทะเบียน คลิกเปิดอีเมล คลิกยืนยันการลงทะเบียน เมื่อถึงขั้นตอนนี้ การสมัครสมาชิกระบบ OBEC Content Center เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ